คือเราใช้เมล็ดถั่วเหลืองแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ โม่คั้นสดวันต่อวันเลยค่ะเนื้อของน้ำเต้าหู้จะมีความ smooth เหมือนไอติมเลยค่ะมันจะเลยเหมือนเป็นแบบมิติใหม่ของการกินน้ำเต้าหู้เลยอะค่ะ สวัสดีค่ะชื่อหนอค่ะเจ้าของร้านน้ำเต้าหู้บ้านฉันสาขาแม่กลองค่ะ จุดเริ่มต้นของการเปิดร้านน้ำเต้าหู้นะคะเราอยากมีรายได้เสริมจากงานที่เราทำอยู่พอดีมีป้าเขาไปได้ชิมน้ำเต้าหู้ปั่นที่เมืองกาญนะคะเขาก็บอกว่าเออน้ำเต้าหู้นี้อร่อยอะไรอย่างเงี้ยตอนนั้นเราก็คิดเราก็รู้สึกแบบเอ๊ะน้ำเต้าหู้ปั่นมันก็ดูแปลกดีแต่ป้าเขาก็แบบอุ๊ยอร่อยจริงๆอร่อยจริงๆเราก็แบบเออโอเคเลยตัดสินใจมาลองดูให้คนแม่กลองได้ลองชิมด้วยจุดเด่นของน้ำเต้าหู้บ้านฉันนะคะคือเราใช้เมล็ดถั่วเหลืองแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ โม่คั้นสดวันต่อวันเลยค่ะฉะนั้นน้ำเต้าหู้เราเนี่ยจะมีความเข้มข้นมากแล้วก็หอมหวานมันไม่ได้เป็นน้ำเต้าหู้แบบผงที่แบบเอามาชงอะไรอย่างเงี้ยคือหนูจะโม่คั้นเองเนี่ยวันต่อวันเลยค่ะเนื้อของน้ำเต้าหู้จะมีความ smooth เหมือนไอติมเลยค่ะมันจะเลยเหมือนเป็นแบบมิติใหม่ของการกินน้ำเต้าหู้เลยอะค่ะ เมนูน้ำเต้าหู้งาดำน้ำเต้าหู้งาดำถั่วห้าสีน้ำเต้าหู้ชาเขียวชาไทยโกโก้น้ำเต้าหู้ไข่มุกลาวาค่ะแล้วก็เมนูน้องใหม่ของเราตอนนี้ที่ขายดีมากก็จะเป็นเมนูเต้าทึงปั่นทรงเครื่องค่ะเครื่องของเรานะมีให้เลือกกว่าสิบอย่างเลยค่ะลูกค้าสามารถเลือกได้เลยว่าจะทานอะไรไม่ทานอะไรถ้าเกิดลูกค้าบอกทรงเครื่องคือเราจะใส่ให้ครบทุกอย่างเลยที่เรามีเช่นแบบข้าวบาเล่ลูกเดือยถั่วเหลืองถั่วแดงสาคูแปะก๊วยแล้วก็พุทราพวกนี้จะมีตลอดอยู่แล้วก็คือเป็นเป็นตัวหลักๆเลยที่ลูกค้าจะชอบทานกันมากถ้าเป็นเมนูน้ำเต้าหู้ธรรมดาไม่ใส่เครื่องก็ยี่สิบห้าบาทค่ะถ้าใส่เครื่องก็สามสิบแต่ถ้าเป็นพวกเมนูน้ำเต้าหู้ชาเขียวชาไทยงาดำพวกนี้จะเริ่มต้นที่สามสิบใส่เครื่องสามสิบห้าค่ะ ร้านของเรานะคะเปิดตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าปิดสองทุ่มค่ะร้านตั้งอยู่ถ้ามาจากตลาดแม่กลองนะคะมาทางโรงเรียนดรุณานุกูลสมุทรสงครามนะคะร้านอยู่ขวามือเลยโรงเรียนมาประมาณสองร้อยเมตรอยู่ปากซอยยาโกเบสามถนนราชประสิทธิ์ค่ะอยากเชิญชวนให้มาลองชิมนะคะน้ำเต้าหู้เป็นเครื่องดื่มสำหรับคนรักสุขภาพยังไงลองมาชิมกันดูนะคะฝากร้านด้วยนะคะ